สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องสั้นหรือบทความสั้นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิต มาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องที่สาม แสงเทียนในความมืด ในคืนหนึ่ง ที่หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางความมืดสนิทหลังพายุพัดผ่าน บ้านเรือนทุกหลังไฟดับหมด ชายชราคนหนึ่งเดินออกมานอกบ้าน พร้อมกับเทียนเล่มเล็กๆ แสงจากเทียนนั้นสว่างเพียงพอให้เขาเห็นทางเดินตรงหน้า เขาจึงเดินไปที่หมู่บ้านข้างเคียง และจุดเทียนให้กับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านจุดเทียนจากแสงเทียนของชายชรา และเดินไปจุดเทียนให้คนอื่นๆ ต่อไปเรื่อยๆ จนทั่วทั้งหมู่บ้านนั้นกลับมามีแสงสว่าง แม้จะมืดเพียงใด แต่เพียงแค่เทียนเล่มเดียว ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นให้ความสว่างกลับคืนมาได้ ในขณะที่ทุกคนมารวมตัวกันและพูดคุยภายใต้แสงเทียน ชายชรายิ้มและพูดว่า แสงสว่างไม่ต้องมาก แต่ถ้าแบ่งปัน มันจะส่องทางให้กับทุกคนได้ ข้อคิด แม้เพียงสิ่งเล็กๆ ที่เราทำเพื่อผู้อื่น ก็สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ที่ยิ่งใหญ่ได้ ความช่วยเหลือเล็กน้อย อาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิด